ดวก การสะสมของแร่ธาตุจะทำให้เส้นเลือดอุดตันไปด้วยแคลเซียม การที่เส้นเลือดตีบนี้อาจนำไปสู่การหัวใจวายหรือลมชักได้ คนที่มีแคลเซียมสะสมอยู่ในเส้นเลือดจะมีโอกาสเกิดหัวใจวายมากกว่าปกติ 25% และผู้หญิงที่มีหินปูนจากแคลเซียมจะมีโอกาสเกิดโรคลมชักได้มากขึ้น 50% ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สามารถตรวจสอบการสะสมหินปูนในเส้นเลือดในร่างกายเราได้ ทอม บล็อกเกอร์นักข่าวรายการ NBC Nightly News ได้รายงานเรื่องเทคโนโลยีนี้และความอันตรายที่เกิดจากการสะสมของแคลเซียมในเส้นเลือด
ในขณะนี้มีวิธีช่วยเหลือสำหรับผู้มีโอกาสที่จะเกิดโรคหัวใจ มีเครื่องมือที่จะช่วยให้ได้ภาพอย่างชัดเจนว่าในเส้นเลือดของเรานั้นเป็นอย่างไร และกำลังจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะเริ่มมีปัญหา พบกับ โรเบิร์ตฮาร์เกอร์จาก NBC
มันมีชื่อว่า Ultra Fast CT Scan ถ้าคุณมีอายุ 40 ต้นๆ หรือมากกว่าอย่างเช่นเบฟเวสหรือเจมส์ฟาเรตเครื่องมือใหม่นี้จะช่วยได้มากในการตรวจพบเส้นเลือดตีบได้ทันก่อนที่จะเกิดหัวใจวาย คุณสมบัติสำคัญของเครื่องมือนี้คือความเร็วที่เครื่องมือนี้ยิงรังสีเอ็กซเรย์ผ่านร่างกาย ซึ่งเร็วกว่า CAT scan ถึง 10 เท่า ดังนั้นภาพของหัวใจที่ได้จึงชัดมาก โดยที่จะไม่มัวและไม่รบกวนโดยการเต้นของหัวใจหรือจังหวะหดขยายของเส้นเลือด
ผลของเครื่องมือนี้จะได้รับการอธิบายโดยดร.อลัน วัสแมนจากมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน นี่คือสภาพของขั้นที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้น แสดงให้เห็นว่าคนไข้คนนี้มีการสะสมของหินปูนแล้ว นี่คือผู้ป่วยที่มีหลอดเลือดหัวใจที่ปกติ นี่คือหลอดเลือดหัวใจข้างขวาที่ต่อออกมาจากออร์ตาซึ่งมันไม่มีการสะสมของแคลเซียม
ในกรณีที่ผู้ป่วยมีการอุดตันมากล่ะมันจะเป็นยังไง
คุณจะเห็นว่ามีความแตกต่างว่าเส้นเลือดทั้งหมดที่มีอยู่ทางด้านซ้ายมีการสะสมของหินปูนอยู่นี่เป็นกรณีที่ร้ายแรงมากของการอุดตันซึ่งที่จริงแล้วต่อมาผู้ป่วยคนนี้ต้องทำการผ่าตัดบายพาสด้วย
แพทย์จากทั่วโลกนั้นกำลังใช้ Food Matrix ในการรักษาคนไข้ให้สุขภาพสมบูรณ์และทำให้ชีวิตของคนไข้เหล่านั้นดีขึ้น
เมื่อพวกเราให้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติในรูปแบบหน่วยอาหาร คนไข้เหล่านั้นที่จริงการดำเนินชีวิตก็ดีขึ้นอย่างที่สุด คุณภาพชีวิตของพวกเขาได้พัฒนาขึ้นโดยในเวลาเดียวกันนั้น แม้แต่โรคที่ยังไม่ได้รับการรักษาก็กลับมีอาการดีขึ้นได้เอง ดังนั้นความจริงมันจึงมีประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะด้านที่เกี่ยวกับโรคเอดส์เท่านั้นละค่ะ
ดังนั้นหลักการ Food Matrix ได้ปรากฏว่ามีผลดีในหลาย ๆ ด้าน มันช่วยพัฒนาด้านอายุรเวชได้อย่างต่อเนื่องกว่า โดยใช้ค่าใช้จ่ายน้อยกว่าแคลเซียมเสริมอื่น ๆ ทั้งหมดเท่าที่เคยลองใช้มาด้วยประสิทธิภาพสูงกว่า ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นมาก ในด้านประโยชน์ที่ผู้ป่วยของเราบางคนได้รับจาก Food Matrix นะครับ
ผมใช้เทคโนโลยีของ Food Matrix เพราะผมรู้ว่ามันทำงานเหมือนกับอาหาร ผมใช้เทคโนโลยีของ Food Matrix เพราะปริมาณที่น้อยกว่าสามารถให้ผลได้มากกว่า ผมใช้เทคโนโลยี Food Matrix เพราะมันนำสารอาหารไปยังบริเวณที่ต้องการสารอาหารนั้น ผมใช้เทคโนโลยี Food Matrix เพราะไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นพิษ และถ้าใช้เกินขนาดจะไม่ทำให้เกิดผลเสียอะไรมาก อาจจะเปลืองเงินนิดหน่อย แต่ไม่มีผลกระทบต่อการทำงานของร่างกาย และเหตุผลหลักที่ผมใช้ฟู้ดแมทริกก็เพราะว่าคนที่ได้บริโภคเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่ได้รับสารอาหารอย่างเหมาะสมจะได้ผลก็คือเพื่อฟื้นฟูและรักษาสุขภาพซึ่งก็คือจุดประสงค์ของการดำเนินชีวิตครับ เมื่อบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ข่าวว่าฟู้ดแมทริกซ์ได้ผลดีเยี่ยมเช่นนี้ก็ได้ไปร้องเรียนศาลเพื่อที่จะพยายามห้ามไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่นี้ถูกเผยแพร่ไปสู่ประชาชน คดีนี้ใช้เวลาถึง3 ปีกว่าจะปิดคดีได้แล้วก็ใช้เงินไปถึง3 ล้านเหรียญนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำใช้เครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดเพื่อจะศึกษาฟู้ดแมทริกซ์และรายงานผลการทดลองให้ศาลทราบในที่สุดผู้พิพากษาของรัฐแคลิฟอร์เนียตัดสินว่าผู้ผลิตมีสิทธิ์เผยแพร่ข้อมูลนี้ได้เอกสารของศาลนั้นระบุว่าสารอาหารฟู้ดแมทริกซ์นั้นดีกว่าสารอาหาร USP จริง สารอาหารฟู้ดแมทริกซ์สามารถถูกดูดซึมเก็บกักและใช้ประโยชน์มากกว่าสารอาหารเดี่ยวๆและสารอาหารฟู้ดแมทริกซ์นั้นยังผลิตโดยใช้เทคโนโลยีที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะอีกด้วย
ฟู้ดแมทริกซ์จริงๆแล้วคือสารอาหารตามธรรมชาติที่เข้มข้นซึ่งรวมกันเป็นสารประกอบใหญ่ๆ คุณไม่ต้องมานั่งรับประทานอาหารปริมาณมากๆถ้ามีฟู้ดแมทริกซ์ มันคืออาหารเหมือนกันเพียงแต่ถูกทำให้เข้มข้นอยู่ในยาเม็ดเพียง 1-5 เม็ดต่อวันก็เพียงพอแล้ว ซึ่งสิ่งที่ให้ไม่ใช่เพียงแต่วิตามินและแร่ธาตุ ยังมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเส้นใยกากอาหารไบโอฟลาโวนอยด์และกรดไขมันที่จำเป็นมากกว่า 50 ปีที่ผมอยู่ในวงการแพทย์ผมยังไม่เคยพบอะไรเช่นนี้มาก่อนที่จะช่วยสุขภาพของคนทั่วโลกในขนาดนี้มาก่อนเลย ร่างกายสามารถที่จะรับรู้ว่าสารอาหารจริงๆเหล่านี้เป็นอาหารแล้วระดับเซลล์ มันจะทำงานร่วมกับร่างกายเพื่อที่จะเกิดประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างสูงสุดและที่สำคัญที่สุดนั้น นอกเหนือจากผลการวิจัยที่สนับสนุนข้อมูลจากทั่วโลกนี้ แพทย์ที่ใช้ฟู้ดแมทริกในการรักษาคนไข้นั้นเห็นผล ที่ดีเยี่ยม ขณะนี้หลักฐานที่น่าเชื่อถือทางวิทยาศาสตร์ทั้งหลายต่างก็ชี้ไปที่สารอาหารที่เป็นสารอาหารตามธรรมชาตินี้ ว่าเป็นคำตอบของความต้องการสารอาหารของโลก ขณะนี้เรามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือว่าธรรมชาตินั้นรู้ดีที่สุดผลที่ได้ต่อสุขภาพของคนทั่วโลกในระยะยาวนั้นเป็นที่ประจักษ์กันในอนาคต
ผมมั่นใจว่าคุณจะเห็นด้วยกับผมว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดที่รับรู้มานั้นสนับสนุนความเหนือชั้นของสารอาหารฟู้ดแมทริกซ์ เทคโนโลยีนี้อยู่บนพื้นฐานหลักวิทยาศาสตร์และไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ด้วยพวกเราทุกคนก็ได้เห็นผลที่มหัศจรรย์ของฟู้ดแมทริกซ์นั่นแล้ว การตัดสินใจของคุณที่ควรทำนั้นง่ายมากคุณต้องการที่ให้ร่างกายของคุณได้รับสารเคมีที่สังเคราะห์ขึ้นหรืออาหารธรรมชาติ การตัดสินใจนั้นเป็นสิทธิของคุณ คุณสามารถที่จะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัตินี้ได้ กรุณาติดต่อผู้ที่ให้ VCD แผ่นนี้กับคุณมาแล้วเชิญทดลองอาหารเสริมที่พิเศษนี้เมื่อได้ใช้แล้วคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง